เปิดพิกัดเมนูลับเมนูเด็ดของทั้งสามร้านที่การันตีว่าคิวยาวลมแทบจับทั้งอุดรขอนแก่นและโคราชงานนี้คัดมาแล้วว่าสมกับเป็นร้านดังใน Only at Grab ยิ่งกว่านั้นท้ายคลิปโคตรเด็ดเตรียมกด save ไว้ได้เลย
เฮียเป้ารีวิว
สวัสดีจ้าทุกคนเริ่มด้วยคาเฟ่ที่มาบ่อยมากๆอย่างร้านสี่บาวบรรยากาศคือมีต้นไม้เยอะเลยปกติมาตอนไหนคนแน่นตลอดต้องได้สั่ง
ขอ บัน ปกติ
Grab เอาเพิ่งรู้เหมือนกันว่าที่ร้านเขามีเมนูลับด้วยเมนูพิซซ่าไส้กรอกอีสานครึ่งหนึ่งก็จะเป็นแฮมเห็ดพิซซ่าของที่นี่จะมีความ
และ กับ อีก ตัว
homemade มากตัวแป้งคือนุ่มหอมซอสคิดว่าไส้กรอกอีสานมันจะเข้ากับพิซซ่าเนาะอันที่เด็ดไม่แพ้กันกับ
และ ใคร อีก
toast ชาไทยขนมปังนุ่มหนุบหนับถูกใจมาก
ขนม
และยิ่งมีน้ำสวรสตัดกันนะบอกเลยว่าคือดีสุดๆพลังเรียบร้อยก็เตรียมออกเดินทางไปต่อที่อุดรธานีจากแวะไหว้พระที่คำชะโนดกันฝากท้องที่ร้านดังอย่างครัวไอลดาเป็นร้านข้าวแกงที่มีกับข้าวหลายอย่างให้เลือกเยอะมากทุกคนบรรยากาศร้านคือพี่แก๊ปเข้าไม่หยุดนะจะเด็ดจริงนะร้านนี้เลยจัดมาลองแบบหลายอย่างเลยทุกคนไม่ว่าจะเป็นแกงเขียวหวานไก่บอกตรงนี้เลยว่าหอมเครื่องแกงมากกินคู่ข้าวสวยร้อนๆนะบอกเลยว่าคือเข้ากันมากสะใจกว่าคือไก่ผัดผงกะหรี่ให้เครื่องมาแบบบึ้มสมใจไม่แพ้กันและจะไม่ลองไม่ได้กับคอหมูย่างเป็นคอหมูที่ติ๊กถูกทุกช่องกินคู่กับน้ำจิ้มแจ่วแล้วบอกเลยว่าคือจบและนี้เลยเมนูลับเมนูเด็ดข้าวปลาแกะที่ให้มาแบบบึ้มๆปลาคือชิ้นใหญ่สะใจพอราดซอสที่ให้มาคู่กันนะบอกเลยว่ามีหูตาลุกวาวมันก็เป็นร้านเด็ด
เติม คือหลัง ก็ผัก ถือ มัน ก็ ไม่ ที่ ยิ่ง และ ที่ และ ถือ ยิ่ง และ กับ เนื้อ พอ สม
Only at Grab ของชาวอุดรอีหลีแล้วไปต่ออย่าได้หยุดลมหอมมาไกลถึงโคราชสำหรับร้านเด็ดที่ชาวโคราชแนะนำมาคือสุกี้หลิมว่ากันว่าเป็นร้านที่คนมาสั่งซ้ำบ่อยที่สุดขนาดที่ว่า
และ พอ สำหรับ ว่า ถึง
Grab ยังยกให้เป็นร้านเด็ดที่ร้านเขาทำสดใหม่แบบร้อนๆเลยทุกคน
ที่
แล้วจัดมาเลยกับเมนูแนะนำของร้านเมนูแรกเป็นสุกี้เห็ดรวมบอกเลยว่าเหมาะกับคน
ยัง ที่
healthy อย่างเรามากเขารวมผักทุกชนิดมาไว้ที่ถ้วยเดียวแล้วทุกคนเด็ดสุดน่าจะเป็นเมนูนี้เลยสุกี้รวมแห้งกระทะร้อนราดน้ำจิ้มสูตรเด็ดของทางร้านแบบอย่าได้หยุดเขาราดได้แบบไม่อั้นเลยทุกคนของกินเล่นวันนี้ต้องเป็นกุยช่ายไข่ตอกส่วนตัวเลยไม่กินกุยช่ายแต่อันนี้คือกินได้แบบเพลินๆเลยน้ำจิ้มจะมีความหวานอมเปรี้ยวนิดหน่อยเมนูทั้งหมดคือยกนิ้วให้เลยอยู่ใกล้คือต้องมาลองถ้าไม่สะดวกให้สั่งผ่าน
พอ แต่ กับ ที่ พอ ส่วน ก็ ที่ น้ำ และ ใคร แต่
Grab เลย
พอรอเขาเป็นร้านเด็ดทั่วไทยสั่งได้ที่ Only at Grab
เพียงแค่กรอกโค้ด Only Grab
ก็ลดสูงสุดถึง100 บาท
ไม่พอนะยังส่งฟรีไปอีก
เมื่อสั่งร้านเหล่านี้เป็นครั้งแรก
คือขอการันตีความแซ่บตั้งแต่วันที่ 13 พฤษภาคมถึง 9 มิถุนายนเลยนะทุกคน